ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้แรงงานไทยในอิสราเอลจะมาเจาะผ้ายาง เพื่อที่จะเตรียมปลูกผักในคำพม่าอิสราเอลครับผม นี่คือการเจาะผ้ายาง เพื่อที่จะเตรียมการปลูกนะครับ ครับผม นี่ก็อิสราเอลเขาจะใช้การปลูกในคำพม่าหรือในเฮ้าเป็นประมาณนี้ครับผม ก็สิค่อยเจาะไปทีละหลุมแบบนี้ครับผม ส่วนตรงนี้คือบรรยากาศในตอนเช้าที่เราต้องออกไปทำงานครับผม นะครับ ต้องนั่งรถออกไปทำงานยามมื้อเช้าทุกเช้าประมาณนี้ครับผม ต้องนั่งรถไถออกไปครับ ตอนนี้คือเราเอาเก็บผักเก็บหยัง เราก็สิมาส่งอยู่โกดังครับผม นี่คือบรรยากาศอยู่ในโกดังครับ ครับ บรรยากาศแรงงานไทยครับผม ณ ตอนนี้คือเราเก็บมะเขือเชอรี่ครับ หรือว่าเขาเอิ้นบักเขือเคียอยู่ประเทศไทยล่ะครับ แต่นี่เอิ้นบักเขือเชอรี่ครับผม ครับ บรรยากาศในป่าเชอรี่ครับ ตอนนี้คือเราออกเดินทางไปทำงานครับ แต่ตี 5 ครับผม ครับ เราก็สิเตรียมไปฮอดสวน เราก็สิเตรียมกล่องเตรียมลังไว้ประมาณนี้ครับ เพื่อที่จะเก็บมะเขือเคือหรือเก็บผักต่างๆ ครับผม บรรยากาศตอนเช้ากันเลยครับ นี่ทำงานในเฮ้าหรือว่าในคำพม่าอิสราเอลครับผม นี่ครับ บรรยากาศในตอนเช้าครับผม นี่คือการเก็บของเราครับ เก็บมะเขือเคือหรือว่ามะเขือเชอรี่ครับ เราก็สิเก็บแล้วก็สิตัดใส่กล่องครับ ครับ นี่คือบรรยากาศครับ แรงงานไทยเราในอิสราเอลครับ มาทำงานหาเงินสู้คือเก่าครับผม อากาศสิร้อน แดดสิร้อน เราก็ต้องทำงานครับ เห็นบ่ครับ นี่คือแดดเลยครับ ทำงานในโรงเฮ้าหรือในคำพม่าครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม เป็นจั่งใดครับ อันนี้บักเขือเชอรี่หรือบักเขือเครือครับ เดี๋ยวเราไปเก็บบักเขือกันครับ หน่วยมันจะหน่วยแดงๆ จั่งซี้เลยครับ ตอนนี้คือเรากำลังย่างไปทำงานในสวนส้มครับ อันนี้คือป่าส้มเขียวหวานครับ เราก็สิย่างไปทำงานกันครับผม พาเบิ่งบรรยากาศในสวนส้มครับ อากาศก็จะแดด ก็สิบ่ร้อน ก็สิถ่ายรูปประมาณนี้ครับ ถ่ายรูปมาให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันครับ นี่เราก็สิตัดแต่งกิ่งส้มครับ เบิ่งบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม เป็นจั่งใดครับ บรรยากาศในอิสราเอลครับผม